สมัยนี้ยิงโฆษณา Facebook เนี่ยมันไม่ work ละ มันแพงเหลือเกิน เหมือนกับตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ เลิกโฆษณาออนไลน์กันเถอะ หลายคนคิดไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับ แต่ลึกๆแล้วก็อยากที่จะโฆษณาให้คนเห็นในโลกโซเชียลมีเดียอย่างเดียว แต่ทำอย่างไรจะทำให้มันเกิดประสิทธิภาพ ในวิดีโอตัวนี้มีคำตอบนั้นให้กับคุณนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อคุณชาย ผมเป็นคนหนึ่งที่มีความหมกมุ่นจริงจังมากเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างธุรกิจ ได้มีการลงเรียนกับนักธุรกิจระดับโลกหลากหลายคนนะครับทั้งเรียนในโลกของออนไลน์ทั้งบินไปเรียนเองที่ต่างประเทศ หนึ่งในคนที่ผมลงเรียนด้วยอย่างจริงจังเลยมีชื่อว่าแฟรงค์เคอร์ แฟรงค์เคอร์นี่ถือว่าเป็นนักธุรกิจ ออนไลน์ระดับตัวพ่อของโลกเลยทีเดียว เอ่ยชื่อมานี่นักการตลาดออนไลน์ทุกคนแทบจะรู้จักกันเป็นอย่างดีในระดับโลกนะครับ แฟรงค์เคอร์บอกว่าปัญหาของคนโดยส่วนใหญ่ที่ยิงโฆษณาไปแล้วไม่เกิดผลลัพธ์ เป็นเพราะไม่เข้าใจคำว่า customer journey Customer journey คือการเดินทางของผู้บริโภค จากคนที่เขา เห็นคุณจนกระทั่งสุดท้าย เขากลายมาเป็นลูกค้าของคุณ คุณต้องเข้าใจ process การเดินทางในแต่ละช่วงของเขา มีอะไรบ้าง แฟรงค์เคอร์ให้หลักการเอาไว้ว่าการเดินทางเขาคุณต้องให้ความใส่ใจใน 3 จุดด้วยกัน จุดที่ 1 จุดแรกเลยคือ ad หรือโฆษณานั่นแหละ โฆษณาที่คุณยิงไป คุณต้องทำให้โฆษณาของคุณมัน hook ให้ได้ hook คือการเกี่ยวเอาไว้ มันต้องเกี่ยวความสนใจของกลุ่มเป้าหมายของคุณให้ได้ headline เป็นอย่างไร รูปภาพเป็นอย่างไร วิดีโอที่ลงไปเป็นอย่างไร มันตรงกับความสนใจของกลุ่มเป้าหมายคุณไหม ถ้ามันตรงมันจะเกี่ยวความสนใจของเขาเอาไว้ได้ จะเป็น Facebook จะเป็น YouTube เหล่านี้เป็นแค่เครื่องมือ พา คอนเทนต์ของคุณไปอยู่ข้างหน้าของคนที่คุณอยากจะให้เห็น แต่เขาเห็นแล้วเขาจะกดต่อไหม มันขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่คุณเอาให้เขาเห็น มันฮุกหรือมันเกี่ยวเขาได้ไหม นั่นคืองานของคุณ ข้อที่ 2 หลังจากฮุกได้แล้ว สิ่งที่หลายคนไม่ทำกัน คือคุณจำเป็นต้องมีสิ่งที่เรียกว่า opt-in หลายคนโดยส่วนใหญ่พอเห็นโฆษณาต้องการให้เขากดเสร็จปุ๊บไปที่หน้าขายของเลย ขายสิ่งนี้ขายแนะนำธุรกิจตัวนั้น ตรงตรงตรงๆเลย แต่นักการตลาดที่ชาญฉลาด จะเลือกสิ่งแรกที่จะให้คนทำคือเขาเรียกว่า opt-in opt-in คือให้เขากรอกชื่อและอีเมลไว้ก่อน เมื่อคนกรอกชื่อและอีเมลไว้แล้ว คุณจะสามารถที่จะเก็บข้อมูลเหล่านี้ และทำการตลาดหลังจากนั้นได้ แม้นเขาจะไม่ซื้อในตอนนี้ หลังจากที่คุณทำ opt-in เรียบร้อยแล้ว step ที่ 3 ครับ นั่นคือทำให้เกิดการซื้อ คุณจำเป็นที่จะต้องมี offer ที่ดีเพียงพอ คนจำนวนมากพูดถึงเรื่องการขายจะนึกถึงสินค้าตัวนี้ ธุรกิจตัวนี้บริการอันนั้น เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ในฐานะคนซื้อ คนซื้อจะตัดสินใจได้ซื้อได้ง่ายมาก เมื่อเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาจะได้รับ มันมากกว่าสิ่งที่เขาจ่ายออกไป ดังนั้นนักการตลาดที่ดี จะไม่ใช่เพียงแค่ขายสินค้าเป็นชิ้นใดชิ้นหนึ่ง แต่จะทำให้มันเป็น offer ซื้อสิ่งนี้และมันได้สิ่งนี้และสิ่งนี้และสิ่งนี้ประกอบกันไปด้วย ทำให้มูลค่าที่ลูกค้าจ่ายมามีความรู้สึกเขาได้มากกว่าที่เขาได้จ่าย และนั่นคือเทคนิคการตลาดที่แฟรงค์คือให้เอาไว้นะครับ นั่นคือ ad ของคุณจำเป็นจะต้อง hook คนเกี่ยวคนไว้ได้ อันดับที่ 2 เมื่อเกี่ยวไว้ได้แล้ว เก็บ contact เขาไว้ได้ก่อน เขาจะซื้อตอนนี้หรือไม่สามารถติดตามได้ในภายหลังและอย่างที่ 3 ครับ อย่าเพียงแค่ขายสินค้า แต่จงขาย offer ทำให้มูลค่ามากกว่าที่เขาจ่ายมา หากคุณชอบวิดีโอตัวนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันต่อไป ผมทำวิดีโอ training ไว้ตัวหนึ่งมีชื่อว่า 5 เคล็ดลับอัจฉริยะการตลาด หากคุณอยากจะรู้ว่านักการตลาดระดับโลก คนที่ประสบความสำเร็จในโลกธุรกิจระดับโลกเขามีทักษะการตลาดอย่างไร กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย แล้วผมเจอคุณในวิดีโอ training ตัวนั้นนะครับ ผมคุณชายครับ และนี่คือ Control Your Life เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าครับเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้ทำความดีคนดีต้องรวย สวัสดีครับผม